สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz ซีซั่นสี่นะฮะวันนี้คลิปนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวรถถัง Concept วัน บี Thunderbird ฮะเป็นรถถัง Heavy Tank Tier สิบของประเทศอเมริกาฮะหลังจากที่ผมได้ลองประมาณ สี่ห้า เกมนะผมคิดว่าโอ้โหมันจะ Heavy ก็ไม่ใช่ฮะกึ่งกึ่ง Medium ซะมากกว่านะเออแล้วเลือดก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับผมเกราะก็ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะถ้าหันป้อมมากเกินไปก็อาจจะโดนยิงได้นะครับผมผมจะเรียกเขาสั้นๆว่า ซี หนึ่ง แล้วกันนะครับผม ซี หนึ่ง นะฮะความทนทานจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะเกราะด้านหน้า สองร้อยห้าสิบ ฮะด้านข้าง หนึ่งร้อยสิบ ด้านหลัง ห้าสิบ ฮะส่วนตัวถังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้านข้าง เก้าสิบ ด้านหลัง สี่สิบห้า ฮะระยะการมองเห็นอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร อี เอ็กซ์ พี เซเว่น ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ สามจุดสาม วิเวลาบรรจุอยู่ที่ แปดจุดสาม วิมุมยกอยู่ที่ ยี่สิบ องศาและมุมกดอยู่ที่ สิบ องศาเท่านั้นฮะส่วนลายพรางก็เป็นวิหกสายฟ้านะครับผมหรือชื่อภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Thunderbird นั่นเองนะฮะแล้วก็มีชุดติดตั้งอีกอันหนึ่งนั่นก็คืออินซีอเมริกาครับผมนะก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขานั่นเองนะฮะประเทศอเมริกาส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยครับผมส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนอุปกรณ์ก็ผมก็ได้ลองหลายๆอย่างแล้วก็ใจจริงผมก็อยากจะเล่นแบบนี้นะแต่มันก็มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะฮะโอ้โห tier สิบ heavy tier สิบเลือดแค่ สองพันสี่ร้อย เกราะก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะฮะมันดีที่ว่ามันเรียวมันเล็กเท่านั้นเองแหละนะฮะผมก็เลยเอ้ยถ้างั้นเราก็เอาไปเล่นกับ medium tank แล้วกันนะ light tank medium tank อะไรประมาณนี้ถ้าไปเล่น line heavy ก็อาจจะอยู่แถวสองนะครับผมอยู่แนวหน้าไม่ได้แน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมในเกมเลยเลยกันฝั่งเรามี light tank หนึ่ง medium หนึ่งฝั่งนั้นมี medium แค่คันเดียวดูทรงแล้วผมคงต้องไป line heavy สินะ แต่จริงเราก็อยากจะไปเล่น medium อยากไปเล่น line medium ซะเหลือเกินไปไปเลยครับผมเออแนวหน้าแนวหน้าไปเลยฮะไปฉันดันตูดให้นะอะ มีคน เอ เอฟ เค แล้วหนึ่งคนนะฮะเรียกได้ว่าเกมแรกก็ไปสักไอเดี๋ยวเดี๋ยวหลงฮะหลงหลง <laughs> ผมหลง แหมก็งี้แหละเออเล่นแต่ light tank หรือไม่ก็เล่น ที ดี นะเออก็จะไป line light tank ตลอดเลยนะฮะ อ่ะเขาน่าจะอยู่ฝั่งนั้นกันหรือเปล่าฮะระวังด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยได้นะได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอฟ วี เราห้าวจังวะเนี่ยเฮ้ย เอฟ วี ของเราอือหือ อือโอ้ย ลูกทองไม่เข้าฮะ โอ้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวรอกันฮะ ถ้าเราเล่นตรงนี้จะได้ปะ ได้ปะวะ หกสิบ ที พี ฮะตอนนี้คือ เขาน่าจะเล็งอะไรสักอย่างของเรานะฮะเราต้องอย่าทำตัวนิ่งนะฮะอย่าทำเป็นเป้านิ่งนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ วี ในไปลึกเกินไปหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ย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 เอาเอาสิเอออย่างนั้นแหละเอาฮีอัดเข้าไปเลยฮะไอ้คันนี้เขาเกาะบางอยู่แล้วนะสองหนึ่งศูนย์เอาไปอีกนัดสี่ร้อยนนๆเอาที่เพื่อนโอ้หกสิบ ที พี ไม่น่าโหลดทันว่ะเขาน่าจะถอยไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ไอ เอส ก็น่าสนนะเพื่อนนะ อ่ะฮะ โหด้านล่างว่าไงฮะ ฮะนะฮะจะอืมโอ้โหเราหันข้างซะเยอะเชียวเฮ้ยถอยถอยถอยอ้าวโอเคลงดินฮะเฮ้ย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  ไหวหรือเปล่าเบเบ้เฮ้ยโอเคสวยเพื่อนนั่นแหละซ้ำแผลเก่าฮะเดี๋ยวเราซ้ำแผลเก่าอย่างนั้นแหละฮะสวยโอ้โหแต่ก็แลกมาเหมือนกันว่ะ เราก็แลกอยู่นะฮะ เราก็แลกมาเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ฮะเขาไม่ยอมมา เขาเล็งเพื่อนเราอยู่ save เลือดแล้วกันนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดันฝั่งนี้ช่วยกันโอ้โหแดงปี๊ดเลยว่ะ ชาร์จดิเพื่อนเอออย่างนั้นแหละ เฮ้ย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  เฮ้ย เอ้าเอาเลยฮะเอาเลย อ่ะฮะอือฮึอุ้ยเขาเล็งเราฮะเขาเล็งเราเขาเล็งเราแน่ๆ ที่แน่ๆคือเขาเล็งเราแน่ๆฮะโอเคถอยถอยเลยครับผม โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชนชนชนดีกว่าเพจล่างเราเปิดโอเค สวยฮะเหลือแค่สองคันเท่านั้นโอ้ medium เราโดนลุมอ่ะฮะเพจล่างเราเปิดอะเพื่อนนี่ไงโอ้โหมุมกดเราไม่ได้เอ้ยสวย โอเค มาฉันพร้อมพุ่งชนเฮ้ยเดี๋ยว อี ห้าสิบลองดูดิว่าใครจะชนแรงกว่ากันฮะ เธอ แดงพืชเลยฮะเอากระสุนฮิสไปเออโอเค ลายเสือซะด้วยฮะแหมผู้หนุ่มเสือน้อยอย่างไรเนี่ยดูจากสถานการณ์แล้วลีโอเราเล่นเป็นไหมนี่อ่าเป็นอยู่นะน่าจะเป็นอยู่นะนี่เพราะว่าตรงนั้นคือจุด spot เลยนะนี่แต่ดูซวงและฝั่งนั้นน่าจะไปตรงกลางเลยนะนี่ไม่ตรงกลางก็มาตรงนี้ฮะเพราะว่าเขาน่าจะวิ่งช้านะฮะอ่าฮะฮะฮะ โอ้ว้าวโอเคเราเป็นรถถังแถวสองไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมมาแนวหน้าโอเคเพื่อนเราตามมาอยู่นะโอเค thank you เพื่อนโอเค โอเคโอเค อ้าวหันอย่างนี้ก็ ปาอะ เราหันข้างไปฮะเราหันข้างเยอะไปโอเคได้อยู่ได้ฮะได้ได้ได้แต่เขาหลบก่อนเฮ้ยห้าร้อยห้าร้อยฮะ ห้าร้อย หลบไปก่อนรอดักตูดแล้วกันนะฮะอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยจะอืม โอเคเราดักรอเลยด้านไงเออโอเคฮะโจมตีครับผม เอ่อ heavy เขาอยู่ฝั่งนู้นว่ะ
Grew up in a place where they told you what to chase,
เราต้อง run ว่ะเพื่อน
told you how to run the race.
โอเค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 
Every move was on the page,
โอเคฮะ โจมตีโจมตี ครับ
but I didn't like their way.
ได้เลยครับ
Had to fight and misbehave,
ได้เลยครับผม บอกได้โอเค อุ้ยอุ้ยเขากดไอ้นี่ว่ะ
had to find a way to change, had to leave to find my way.
เขา เอ่อมีการเอากระสอบทรายมาเพิ่ม เติมใส่
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily.
เข้าไป นะฮะ
It's how I pass time, no opinions safely.
ต้องเรียกได้ว่าเราต้อง เอากระสุน
It's how I understand what I want in this place, see, cause everybody wanna do bad things.
เอ่อ ฮี เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
What could go wrong, what fame brings, but
อือหือ
success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
เอาดิเพื่อน เอา เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ถอยถอยก่อนถอยก่อนผมลืมไปว่าเลือดเราน้อยฮะ เอ้ยได้ได้คันนี้ได้คันนี้ได้ แม็กซี่แม็กซี่แม็กซี่พ่อหนุ่ม อ้าวยิงไปแล้วฮะขอบใจเพื่อนที่รับ damage แทนให้นะเออเมื่อกี้ผมเอาลูกทองยิงเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะไม่ใช่ ไอ ดีเรา จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้เอ้ยผมจะลงล่างเออตัวผมยิ่งบางอยู่ด้วยอืมอ่าฮะเขาน่าจะเล็งเราแน่เลยเพราะเลือดเราเหลือครึ่งเดียว แต่เขาเผอิญว่าเขาไปเล็ง เอ เอ็ม เอ็กซ์ อ๋อ tier เก้า เฮ้ยเราต้องเอาไอ้นี่อ่ะ ที สามสิบ ก่อนเลยฮะ เออโอเค fast reload แล้วครับผมเออเดี๋ยว เอ เอ็ม เอ็กซ์ เราไม่รอด นะฮะเอ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ได้ได้อยู่ฮะได้อยู่ที่แปลว่าได้อืมโดนเครื่องยนต์เต็มเต็มเลยฮะ เฮ้ยสวยโอเคน่าจะได้หรอเพื่อนเราน่าจะได้ ที ห้าสิบเจ็ด เขาเป็น magazine นะเนาะโอเคเหลือแค่สองคนเฮ้ยโอ้กำลังจะพูดเลยว่าถ้าฝั่งเราไม่ตายสักคนก็คงจะ perfect สุดๆไปเลยขอเม็ด เขายอมแล้วเหรอบ้าบ้าน่ะ โอ้โห ไม่สู้ให้เต็มที่เลยฮะเฮ้ยโดนลุมก็แพ้ได้เหมือนกันนะฮะเออเคยได้ยินคำนี้เปล่านะฮะคุณภาพแพ้จำนวนนะครับผมกิ้วทำไมนายไปเล่นตรงนั้นล่ะนี่เฮ้ยโอ้โหสู้สู้โอ้แต่ก็แลกกันมาฮะผมนึกว่าได้ยิงฟรีปะโถเฮ้ยได้เปล่าได้เปล่าเบเบ้ตอนนี้เรายังไม่เห็น heavy อ่ะเรานิ่งไว้ก่อนไหมเพื่อนโอ้โอ้โหนายอยู่นิ่งๆไว้ก่อนก็ได้นะโอ้ โดนไปสองเม็ดเนาะๆเฮ้ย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  ผมว่าเมื่อกี้ถ้าผมเอา เอ พี ซี อาร์ มันจะแรงกว่าไหมเฮ้ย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 โอ้ไม่ทันว่ะ เฮ้ยถ้าเขาชาร์จงั้นเรา เฮ้ยได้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 โอเคสวยเพื่อนโอเคได้สองฮะโอเคนอกนั้นน่าจะอยู่ในเมืองโอเคงั้นเราไป spot ตรงกลางแล้วกันนะครับผมตอนนี้ heavy ฝั่งเราอยู่ด้านหลังแล้วก็ผมอยู่ตรงกลางไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราคอย spot อ้าว ตรงนั้นคือจุดสังหารเลยนะนี่พ่อหนุ่มนายคิดจะแคบอย่างนั้นเหรองั้นเราก็ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการไปนะฮะที่เหลือ ถ้าผมขึ้นไปมากกว่านี้มันไม่ได้วะเราจะเสียเปรียบนะฮะจากที่จะได้เปรียบก็จะกลายเป็นสิบโอเคสวยฮะ ทีสิบเจ็ดว่ะเฮ้ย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  ไอ เอส เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ๋ย นายไม่สนอะไรเลย บ้าบอ ไอ เอส ยิงไปแล้วฮะประเด็นคือเขา reload กี่วิเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราถอยมาตรงนี้ก่อน โอเคกิ้วอ้าวเขาไม่ได้มาคนเดียวฮะ เอาดิ เอาดิครับเออเอาสิไปเพื่อนเพื่อนเอาเอาเอา โอเคเพื่อนเอา ไอ เอส ดิเพื่อนเออนายเล็ง ไอ เอส แล้วก็เฮ้ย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  เฮ้ยอีกนัดหนึ่งรางแหกนะฮะ ไอ เอส นายรีบซ่อมเลยนะ ไอ เอส ผมเล็งรางดีกว่าวะ กะว่าจะให้มันทะลุรางสักหน่อยฮะ ไม่ได้ หนึ่งเขายิงไปแล้วฮะ นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวเท่านั้น เอ้าเขาไม่ได้เล็งเราอะ โอ้ไม่โดนราง อือหือ ไม่ได้ก็บ้าแล้วไม่โดนรางอ่ะ โอ้ย อ่าเพจล่างเรายิงได้นะฮะ เพจล่างเรายิงได้ ยังไงก็ได้ลูกทองไม่ได้ก็แปลกละ อ่านายยิงไปแล้วกี่เม็ด นายยิงหมดแล้วใช่ไหม น่าจะเป็น magazine สองนัดนะครับผมเอ่อโหลดนานด้วยนะ นายโหลดนานด้วยดิพ่อหนุ่ม อืมอืมหนีหนีไป reload ฮะ นาย คิดจะหนีไป reload หนึ่ง อีกเม็ดนึงฮะ อีกเม็ดนึงเท่านั้น อ่า อ่า ไอ้สวยเพื่อน โอเคหมดแล้ว โอเค โอเค ไปดักเลยเพื่อน อ่ะ โอเค ทีเก้าสองมาตอนไหนวะ <laughs> รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ผมขอเล่นเป็น light tank แทนแล้วกัน ขอเป็น medium tank แล้วกันนะครับผม ฝั่งนั้นมี medium tank คันหนึ่งนะฮะ โอ้เขาเออเขาดีกว่าด้วยนะครับผม เออ ทีหกสิบสองนะฮะ ดี พี ดี พี เอ็ม เขาเยอะกว่า งั้นเราเล่นอ่าแนวตั้งรับเอานะเพื่อนนะ รักษาตำแหน่งเอาไว้ ก็หวังว่า ที ดี สองคันของเราจะคุ้มกันผมได้นะครับผม แล้วก็ โดนยิงฟรีไปหนึ่งเม็ดฮะ กิว กิว มีดโกนฮะ มีดโกน โอ้โห นายหลบหน่อยก็ดีนะมีดโกนนะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ตรงนี้เรา เฮ้ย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  เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ได้ได้ เราเล่นตรงนี้ได้ฮะ โอเค สวย มาจริงหรือเปล่า อ้าว อืม สวยอ่ะเพื่อน สวยฮะ สวยงามอลามแท้ เก้าร้อยเหลือเก้าร้อยเท่านั้น เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เราต้องหันไปยิงจากด้านขวา ไอ้ด้านซ้ายได้อยู่ ยิงอีร้อยได้ฮะ โอ้แต่เราขึ้นมาลึกว่ะ ถอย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 ก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน อ้าว สวยงาม ซ้ำดิเพื่อน ซ้ำดิ ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นหน่อยเพื่อน ขอแม่นแม่นได้ปะหกสิบ ที พี ว่ะ โอเค สวยงามฮะ เอ่อ โอเค ผมเดินหน้าไปเลย ตอนนี้ ที ดี สองคันรู้แล้วนะฮะ อาจจะ อาจจะ อ้าว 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 เฮ้ย โอ้โหเขาถอยไปก่อน เฮ้ย สวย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  เดินหน้า เดินหน้า เดินหน้ามา อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละพ่อหนุ่ม จะ อืม อีก อีก อีกติด อีกติดเดียวเท่านั้น เขาถอยไปแล้วแหละ เออ เลือดเหลือสี่ร้อยสักขนาดนั้น ถ้าเดินมาอีกผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะฮะ เฮ้ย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  มาจริงหรือเปล่าเบเบ้ มาจริงหรือเปล่า เบเบ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว object object นายอย่าเพิ่งรีบเพื่อน มันจะมีสองคันนี้อยู่นะฮะ ผมว่า ที ดี ฝั่งนั้นน่าจะอยู่ตรงนี้ อ้าว อยู่นู่นว่ะ เฮ้ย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 อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อุตส่าห์ได้มุมยิงฮะ บ้าบอ โอเค เอาใหม่ แก้ตัวใหม่ฮะ เราโหลดเร็วอยู่ สี่ร้อยไม่น่าตายฮะ เออ damage เราไม่ถึงขนาดนั้น What what โอเค โอเค เอาใหม่ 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 รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ขอแม่นๆ ขอแม่นๆ อ้าว คันนี้แล้วกันนะฮะ โอ้ย สี่ร้อย สี่ สาม สอง เอ้ย สวยเพื่อน เอาฮีอัดเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ โอ้ ว้าว อืม โอเค เดี๋ยวเราต้องหาที่หลบว่ะ งั้นผมไปเล่นด้านล่างแล้วกัน โอเค สวย รอดัก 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 ดักอีร้อยฮะ ดักอีร้อย ต้องมาแน่นอน เฮ้ยเธอ เฮ้ย มาอีกหน่อยสิ ปะโถเฮ้ย เอ้า เขาเห็นเราก่อน เขา spot เราได้ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดอีร้อย นาย อ่า นายเล่นดีๆหน่อยสิเพื่อน อ่า ดับเบิลยู แซด ชาร์จนายนี่จบเลยนะ โอเค สวย เดี๋ยวผมขอรอคุ้มกัน ดับเบิลยู ที กันเอ้ยไม่ใช่ E ร้อย เจ็ด E ร้อย ได้อยู่มั้งเออฝั่งเราก็มีตั้ง M ยอกอะเนาะเออไป เดี๋ยวเราไปไถไถฝั่งตุยตูดโอเคสวยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกิ้วโอ้โหนายไปแนวหน้าเลยเหรอเพื่อนเพื่อนเอ๋ย เอา ได้แหละ น่าจะได้แหละนะฮะโอเคสวยไปยังไงยังไงพ่อหนุ่มโอ้โหเรียบร้อยฮะกิ้วมีดโกนเราไปแล้วฮะผม อ่าดูทรงและน่าจะโอเคชัดเจนฮะถอยเลย ถอยเลยครับผมเอาดิเพื่อนขอแม่นๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ เอออืม โอเค โอเค อ่ะฮะอืมยังจะโดนเก็บอีกนะเพื่อนอะไรเนี่ย <laughs> อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า Concept วัน บี นะผมก็ผมว่ามันก็เป็น Heavy Mate เหมือนเดิมเออเหมือนกับไอ้ เอ เอ็ม เอ็กซ์ คันที่แล้วเลยนะฮะไม่ต่างกันเลยนะเพียงแต่ว่าไอ้คันนี้จะโหลดเร็วกว่าเลือดน้อยกว่านะเกราะอาจจะหนาขึ้นมานิดนิดนึงนะฮะแล้วก็ตัวอาจจะรีดแบนกว่าหน่อยนึงนะฮะไม่หน่อยละมันจะเยอะอยู่แหละ <laughs> สรุปแล้วก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมโดยรวมแล้วส่วนตัวผมคิดว่ามันเหมือนกันเลยนะฮะระหว่าง เอ เอ็ม เอ็กซ์ กับเจ้า Concept วัน บี เนี่ยเออไม่ต่างกันมากนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนที่จะเล่นด้วยนะหรือว่าใครจะเล่นตามผมก็ได้นะอันนี้ผมเซตว่าเออเซตแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนอกจากว่าเขาจะมีการปรับ patch ใหม่นะฮะอาจจะมีการเดิน nerf หรือว่าอาจจะ buff มาก็ได้อะไรประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม